มีใครทราบไหมครับว่าประตูสู่ภาคใต้นั้นอยู่ตรงไหน ใช่ครับ และหลายคนบอกว่าประจวบคีรีขันธ์คือประตูสู่ภาคใต้ บ้างก็บอกว่าจังหวัดชุมพรคือประตูสู่ภาคใต้ และคลิปนี้ผมจะพาไปสัมผัสกับประตูสู่ภาคใต้ เอาให้หายสงสัยกันไปเลยครับ เชื่อได้เลยครับว่าหลายๆ คนที่ผ่านมาถนนเพชรเกษมและล่องใต้ลงบ่อยๆ น่าจะรู้จักดี และแน่นอนครับ ตรงบริเวณประตูสู่ภาคใต้แห่งนี้ก็ยังมีจุดเช็คอินที่สวยๆอีกหลายจุดที่แอบซ่อนอยู่หลายๆ คนยังไม่รู้ และที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดครับ ที่สายเที่ยวสายบุญหรือสายกินไม่ควรพลาด หรือสายรักทะเลที่ชอบบรรยากาศฮิวใจ บอกได้เลยครับว่าต้องมาสัมผัสสักครั้ง แล้วเราจะรั้งรออะไรล่ะ ไปชมกันเลยครับ กับประตูสู่ภาคใต้ประจวบคีรีขันธ์และชุมพร
ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่ เขาเรดาร์ครับ ที่อำเภอบางสะพานน้อย ตรงบริเวณเขาโพครับ จุดใกล้ๆเขาโพซึ่งอยู่ตรงข้ามมันก็ว่าได้ แต่ดูเหมือนว่า ถนนถึงแม้ว่าจะเป็นคอนกรีตก็จริงครับ แต่ว่า ดูเล็กมาก เส้นทางขึ้นนี่ ไม่รู้ว่าระยะทางกี่กิโลเมตรระวังนั่นอะไร โอ้มีประตู
ใกล้ละ ไปนิดนึงนะ
ถึงจุดตรงนี้ห้าร้อยเมตรครับ อ๋อกันนิดเดียวเอง อ่า
นี่มันล่องๆอะไรอะ
เดี๋ยวก็คือเส้นทาง ขึ้นไปเขาเรดาร์ครับ เราได้ไปจุดชมวิวเขาเรดาร์โอ้
อืม
โอ้ได้อยู่ได้อยู่ ก็พอเหมือนมันคล้ายๆกับไอ้อะไร ไม่เขาที่เราเข้าชมเหยี่ยวนะ โอ้ลมแรงนะ
เขาดินสอ
คืออะไรครับเนี่ยพายุเหรอ ดูเหมือนว่าลมจะแรงครับ เออคล้ายๆกับเขาดินสอแหละ แต่เขาดินสอยังเนินเตี้ยๆไม่ได้ชันขึ้นอย่างเงี้ย
อีกสองร้อยเมตร
โอ้ก็สูงอยู่
จุดหมายของคุณจะอยู่
แต่รู้สึกว่าลมจะแรงมากครับ ด้านบนนี้
มีวันนี้ได้ลมเย็น
สังเกตได้เลย ว่าจะมีลมแรง ไม่น่าจะมีนักท่องเที่ยวนะดูแล้ว สำหรับวันนี้น่าจะแค่เราสองคน ดูก่อนครับ ไม่แน่นะข้างบนอาจจะมีนักท่องเที่ยวก็ได้
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
ถึงแล้วครับ
เออมาได้เว้ย
อุ้ยระวัง เป็น
นี่อยู่นี่
โอ้
โอ้
โหนี่มันปิดไป แค่ได้แค่ตรงนี้
ก็มีแค่นี้แล้วมั้งใช่ไหม
จุดชมวิวนี่สามร้อยหกสิบองศาเลยทีเดียว โอ้ จะได้ยินเสียงลมแรงมากครับ โอ้ ลมแรงมาก ตรงด้านบนนี้ลมแรงมากครับ ตรงนั้นคือเขาโพ ตรงโน้นคือเขาโพครับ ตรงไปโน่นก็คือชุมพร ตรงไปโน่นเลยคือชุมพรครับ ก็จะมองเห็นทะเลฮะ ไม่แน่ใจว่าตรงนั้นคืออะไร ตรงนี้จะมีทางลงไปด้วยนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดชมเหยี่ยว ดูสินะ มีเก้าอี้ โอ้แต่ลมแรงจริง โอ้นี่คือจุดชมวิวครับ ตรงนี้นี่เอง โอ้สวยสวยสวย ตรงนี้เลย ตรงนี้เลยครับคือจุดชมวิวครับ ตรง ตรงโน้นนะคือวัด พระอินทร์ วรารามครับที่เคยไปถ่ายไปแล้ว และตรงโน้นก็คือ เห็นตรงนั้นก็คือเขาโพครับ ที่จะมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ด้านบน นี่ก็คือโหลมแรงมากวันนี้ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวเล็กๆจุดหนึ่งครับ สำหรับชมวิวสามร้อยหกสิบองศาของ เขาเรดาร์ ถ้าเรามาจากด้านโน้นก็จะเป็น อำเภอบางสะพานน้อยครับ และที่เห็นภูเขาล้อมรอบสลับซับซ้อนนั่นก็คือ เขาตะนาวศรีครับเป็นเทือกเขาตะนาวศรี background อย่างที่รู้เขาตะนาวศรีนี่ยาวมาถึงนี่เลยเหรอครับ ตรงนี้แหละครับคือจุดชมวิว อากาศดีมากถือว่าเย็นมากครับ อากาศไม่ร้อนเลย เป็นจุดชมวิวของเขาเรดาร์ ถือว่าสวยผมว่านะมาเช้าๆนี่ไม่แน่ใจว่ามีหมอกหรือเปล่านะครับช่วงนี้ สวยสวย ตอนนี้ผมอยู่ตรงบริเวณ ประตูสู่ภาคใต้ครับตรงนี้เลยครับของแท้เลยประตูสู่ภาคใต้ตรงนี้แหละ ขอต้อนรับสู่จังหวัดชุมพรตรงนี้แหละครับคือประตูสู่ภาคใต้ครับ ถึงแล้วครับ ตรงนี้เลย
เขาใหญ่นะ
ตอนนี้เราเราอยู่ที่ชุมพรแต่ feel เขาใหญ่แล้วครับ ดูสิครับ ตามตะวันคาเฟ่ feel นี้ก็คือ feel เขาใหญ่แล้วล่ะ เราไปดูกันครับว่าข้างใน ตามตะวันคาเฟ่ เขาบอกวิวหลักล้านจะหลักล้านจริงหรือเปล่าโอ้ด้านหน้าจะเห็นว่ามีสวนทุเรียน
ทุเรียน นี่ประกบด้วยปาล์ม
ต้นกล้วยต้นทุเรียนต้นปาล์มโอ้รอบๆบริเวณนี้ บรรยากาศดีครับ เขาบอกวิวหลักล้านนะเข้าไปดูกันว่าจะหลักล้านจริงหรือเปล่า ตามตะวันคาเฟ่ ที่ชุมพรอ๋อตอนนี้ผมอยู่ตรงบริเวณ คาเฟ่ครับก็คือตามตะวันคาเฟ่ เขาบอกจุดนี้จะเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกดิน เป็นวิวหลักล้านเลยนะเขาบอกเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกดินเดี๋ยวดูครับว่าข้างในจะมีอะไรบ้าง ไปดูครับว่าจะสวยงามป่ะ นี่ครับคอนเซปต์เขา ตอนนี้เราอยู่ตรงบริเวณโน่นแล้วครับ วัดเขาเลี้ยวครับ ตอนนี้ผมอยู่ตรงบริเวณวัดเขาเลี้ยวครับ อยู่ชุมพร ซึ่งตรงนี้จะติดกับถนนเพชรเกษมนะครับ ขาล่องใต้ ซึ่งถ้าใครถ้าขับรถมาตรงนี้ก็จะเห็นโดดเด่นเลยทีเดียวครับ อยู่ตรงทางเลี้ยวพอดีฮะ เนี่ยครับเขาเรียกว่าวัดเขาเลี้ยวแล้วครับ ป่ะเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปข้างบน ไปไหว้สักการะหลวงพ่อโตนะครับ ดูครับว่า บันไดกี่ขั้น ดูสูงเอาเรื่องอยู่นะ แต่ดูเงียบมากครับ โอ้แต่วิวก็ใช้ได้ สวยอยู่นะ ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะ นี่แค่จุดแรกนะครับ ดูสิโอ้แต่วิวสวยอะ สวยมาก ตรงนั้นแหละครับคือถนนเพชรเกษม ฝั่งนี้เป็นขาล่องใต้นะครับ อีกฝั่งเป็นขาขึ้นกรุงเทพ เรามาจากทางโน้นเมื่อกี้ เรามาจากบางสะพานน้อย ตรงนี้เป็นชุมพรแล้วครับ ที่เห็นป้ายเมื่อกี้ นั่นแหละครับคือ ประตูสู่ภาคใต้แล้วครับ แต่ ตอนนี้ เริ่มหอบ <laughs> จุดที่สองครับ สูงขึ้นมาเรื่อยๆ ดูสวยทีเดียว แต่ก็ เล่นเอาหอบเหมือนกันนะครับ <laughs> พอมาถึงจุดที่สองนี่ เริ่มแล้วครับ ออกอาการแล้วหอบแล้ว โน่นแล้วครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบน อีกสองจุดพักใหญ่ๆ ก็ถือว่าสวยโดดเด่นครับ โดยเฉพาะตรงโน้น จะเห็นว่า มีภูเขาสลับซับซ้อนเยอะมากครับ ชุมพรภาคใต้นี่จะมีภูเขา มีทะเล ที่เป็นจุดเด่น เอาเรื่องเอาเรื่อง โอ้ จุดที่สามครับพอมาถึงจุดพักที่สามนี่ ยิ่งสูงก็ยิ่งสวยครับ สวยมาก นี่ขนาดว่ายังไม่ถึงจุด ด้านบนนะครับ ทั้งหมดบันไดน่าจะประมาณ สองร้อยสี่สิบ ขั้นนะ เป็นช่วงเป็นบางจุดคือหมายว่า แต่ละจุดพักใหญ่ๆนี่คือ สี่สิบ หกสิบ ขั้น ตรงนี้เลยครับคือ ด้านบนของวัดเขาเลี้ยวครับ ซึ่งตรงบริเวณนี้จะมี สมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีครับ ประดิษฐานอยู่ ซึ่งเป็นองค์สีทองใหญ่มาก ตรงนี้ครับ คือสมเด็จ พระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี ซึ่งเป็นองค์สีทองประดิษฐานอยู่ตรงบริเวณนี้ วัดเขาเลี้ยว ชุมพรครับ ซึ่งเป็นองค์ใหญ่มาก ตรงนั้นคือคือ ถนนเพชรเกษมครับ มาจากถนน คือจะเป็นขาล่องใต้ครับฝั่งนี้เป็นขาล่องใต้ ไปทางนี้ก็ไป ชุมพร ซึ่งตรงนี้แหละครับคือ ประตูสู่ภาคใต้เหรอครับ ตรงช่วงบริเวณเขาเลี้ยวนี่ก็จะมีก็อย่างที่เห็นนะครับ จะเป็นพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี องค์ใหญ่ดูโดดเด่นสง่า อยู่ตรงบริเวณริมทางพอดีครับริมถนนเพชรเกษมพอดี ก็ส่วนบริเวณต่างๆก็จะเห็นว่า เป็นภูเขาสลับซับซ้อน เยอะมากครับภูเขาที่เห็นนั้นน่าจะเป็นภูเขาของ ประเทศเมียนมาครับเพื่อนบ้านก็คือเทือกเขาตะนาวศรี ที่เห็นภูเขาเรียงรายสลับซับซ้อนอยู่ มากมาย เดี๋ยวผมจะพาเข้าไป ไหว้สักการะ หลวงพ่อโตครับ พอเดินดูตรงบริเวณรอบๆดูครับ ตอนนี้เรามาถึงตรงบริเวณปากคลองครับ ปากคลองอยู่ตรง บางสะพานน้อย มาปิดคลิปที่บางสะพานน้อยครับ หาอะไรทานอร่อยๆที่บางสะพานน้อยกันดีกว่า ตรงนี้ก็คือปากคลอง ตรงบริเวณนี้สามารถเข้าไปตรง อะไรอะไรเกาะทะลุ เป็นท่าเรือเกาะทะลุครับ ถ้าใครจะมาเที่ยวเกาะทะลุก็ตรงนี้แหละครับ เข้ามาเส้นนี้แหละ ที่จะไปดำน้ำดูปะการังกัน ตอนนี้ก็คือหาดสนรีสอร์ทครับ วันนี้มาทานข้าวหาดสนรีสอร์ทครับ บางสะพานน้อย ตรงบริเวณปากคลอง ตรงบริเวณนี้ก็คือหาดสนรีสอร์ทครับ ตรงโน้นก็คือเกาะทะลุ ที่ว่ายน้ำดูปะการังกัน สวยครับ นี่คือหาดสนรีสอร์ท เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอบางสะพานน้อย เป็นอีกหนึ่งทะเลที่สวยครับ ทะเลบางสะพานน้อยนี่ หาดสนครับ ตรงบริเวณนี้คือหาดสน อำเภอบางสะพานน้อย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ ถือว่าทะเลที่สวยมาก เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินครับของอำเภอบางสะพานน้อย ถ้าใครมาบางสะพานน้อยก็แนะนำนะครับที่นี่ สวยมาก สวยครับสวย
และที่นี่ก็คือหาดสนครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินที่สวยงามของอำเภอบางสะพานน้อย และหาดสนแห่งนี้ก็จะเป็นท่าเรือที่ไปดำน้ำดูปะการังของเกาะทะลุครับ แน่นอนครับ เกาะทะลุก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของอำเภอบางสะพานน้อย
ทะเลบางสะพานน้อยสวยจริง
ที่ว่ากันว่าที่นั่นจะมีปะการังสวยมาก และว่ากันว่า เกาะทะลุแห่งนี้ยังเป็นตำนานเรื่องเล่านิทานเกี่ยวกับตามองลายกับนางรำพึงด้วยนะ แต่ถ้าจะให้ผมเล่าก็คงจะยาวละครับเอาเป็นว่าเรามาชมบรรยากาศสวยๆยามเย็นตรงริมหาดสนแห่งนี้ก็แล้วกันนะครับ และตรงหาดสนรีสอร์ทนั้นก็จะมีอาหารอร่อยๆ และก็จะมีที่พักไว้คอยบริการนะครับ
ต้มยำกุ้งครับ กุ้งตัวโตๆ
และการเดินทางมาที่นี่ก็ถือว่าสะดวกนะครับ ถ้าเรามาจากบางสะพานใหญ่ก็ใช้ถนนหมายเลข สามสามเจ็ดสี่ หรือบางสะพานหนองหัดไทยครับ และก็ขับมาเรื่อยๆจนถึงปากคลอง มาถึงตรงโค้งพอดีครับ จะมีป้ายชื่อบอก หรือถ้าใครมาจากถนนเพชรเกษมแล้วก็เลี้ยวเข้าตรงบริเวณสามแยกช้างแรก แล้วก็ตรงมาเรื่อยๆครับ มาถึงอำเภอบางสะพานน้อย เลยชุมชนบางสะพานน้อยมาหน่อยก็จะมาเจอสี่แยกโจยครับ แล้วก็เลี้ยวซ้าย แล้วขับตรงมาเรื่อยๆ อีกไม่ไกลเท่าไหร่ครับ พอมาถึงตรงโค้งนั่นแหละครับ เลี้ยวขวาเข้ามานั่นแหละครับ ตรงนั้นแหละก็คือหาดสนละครับ เอาจริงนะ สายเที่ยวที่รักทะเลชอบทะเล ผมว่าที่นี่เป็นอีกหนึ่งจุดครับที่ไม่ควรพลาด ถ้ามีโอกาสก็ลองมาสัมผัสสักครั้งครับ แล้วคุณจะไม่ผิดหวังแน่นอน
ที่ละเอียดมากสิ
และนี่แหละครับคือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมพาไปสัมผัสวันนี้ ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ใช่สถานที่ที่ดีที่สุดสวยที่สุด แต่มันก็สร้างความประทับใจให้ผมมากมายทีเดียวถือว่าเป็นโมเมนต์ที่ดีและบันทึกความทรงจำไปอีกนานนะครับ
ครับ
และผมต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ถ้าหากว่าชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมคลิปหน้านะครับ ว่าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนกับตาคองวาไรตี้